โอ้โหร้องเพลงเก่งมากนะครับเนี่ย ผมนี่คือหน้าม้าจากรายการอะไรรายการหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย นี่กรีดโทนเดียวกับที่ผมได้ยินในทีวีเลยครับเนี่ย
ได้
ด้านบนด้านบนสนุกบ้างไหมครับ สนุกบ้างไหมฮะหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่ตอบโจทย์
อืม
โอเคไหมครับด้านบนด้านบนโอเคไหมฮะ
สนใจผู้ชายด้วยค่ะ
ผมไม่เคยเห็นคนดูที่เหมือนหุ่นขี้ผึ้งขนาดนี้มาก่อนนะครับ สุดยอดมากๆนะครับผมขอฟังเสียงด้านบนฝั่งซ้ายหนึ่งทีได้ไหมฮะไม่น่าขอเลยนะครับ
เขาขอเสียง
ขอแล้วห่อเหี่ยวเองนะครับอะขอฝั่งนี้หน่อยอะขอฝั่งนี้ด้วย ขอฝั่งนี้ด้วย ขอฝั่งบนสุดด้วย พวกเราสนุกกันนี่ฮะแล้วทำไมตรงนี้
เรียกสิ
มันมีองค์อะไรอยู่หรือเปล่า มีใครเลี้ยงลูกเทพอยู่หรือเปล่าฮะ ลูกเทพหลับอยู่ใช่ไหมฮะหัวตื่นใช่ไหมครับ อ๋อมีมีหนีงานมาด้วย มีหนีงานมาด้วยนะครับ น่ารักมากนะครับ อะไรนะฮะชิบทางครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
อยู่ไกลไปตะโกนไปไม่ได้ยินหรอก
มาแบบ มาแบบจู่ๆก็ฟุบฟุบเข้ามานะครับ ไม่เห็นเลยก่อนหน้านี้นะครับขอบคุณมาก
แต่นี้น้องหลบ
ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยผมน้ำปลายังหวานเลยนะครับที่นี่นะครับ
โอ้ยเอ้ย
พูดไปได้ยังไง
ขนลุกขนลุกเองเลย
อะไรฮะ อยากคุยอะไรกับผมครับชอบมากน่ารักมากนะครับ เมื่อกี้เราเดินเข้าห้างมาตอนมา standby ที่นี่ครับซึ่งก็มีน้องนักศึกษาอยู่สองสามคนยังอยู่ตรงประตูนะครับ ผมมายืนรอลิฟต์อยู่ ยืนรอลิฟต์นะครับรอผู้จัดการซื้อน้ำอยู่ก็ยืนรอแล้วก็สามคนเนี่ย พูดเนี่ยเหมือน เหมือนทั้งห้างเนี่ยมีเขาสามคน มึง มึงกูว่าใช่แหละมึงมึงกูว่าใช่ถ่ายรูปเลยมึงถ่ายรูปเพื่อนก็ตามึงแต่เขาได้ยินพูดเบาๆ
เอ้ยเขาได้ยินแหละ
เพื่อนอีกคนก็บอกบ้าจะไปถ่ายเขาเดี๋ยวเขาเดินทางเขาขึ้นลิฟต์มึงเขาขึ้นลิฟต์
เฮ้ยได้ยินหมดเลยอ่ะ
สภาพคนคนที่สามเดินมาพี่คะขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
แล้วที่เพื่อนเตือนทั้งหมด
ถามว่าได้ถ่ายไหมถ่ายสิฮะ ถ่ายครับก็ถ่ายรูปกันไปน่ารักมาก ถ่ายด้วยได้ไหม ได้สิฮะ ได้สิฮะ ถ้าเกิดคุณร้องดังเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปด้วย เพื่อความไม่วุ่นวายนะครับ เปิดกล้องหน้าหันหลังใส่ผมเลย แต่ร้องแต่ร้องเพลงเอาไว้นะร้องเพลงเอาไว้ เราอยากได้ยิน ตอนนั้นเปิดกล้องหน้ารอไว้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปเหมือนเวลาเราดูโชว์ในสวนสัตว์นะครับ พอถึงช่วงที่มันต้องเริ่มเก็บกล้วยนะครับ หรือว่าเก็บทิปจากแขกเนี่ย
ถึงนี่เหรอ
จะเริ่มเดินมาแล้วเพราะฉะนั้น
โอ้โหปัดหน้าใหญ่
ถ้าลำดับไหนร้องดังเดี๋ยวผมเดินลงไปถึงนู้นด้วยได้ไหมฮะ
ถึงนี่เหรอ
แล้วเพลงต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะร้องได้แค่ท่อนฮุกเท่านั้นเองนะครับ ถ้าร้องได้อยากให้ร้องไปด้วยกันทุกท่อนเลยนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าความรักกำลังก่อตัวนะครับมา